ไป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  มาสุดท้ายมาสุดท้าย โอ้ยร้อน โอ้ย ร้อนจริงๆ ตรงนี้โดนหนูครับ ตรงนี้บอกเลย เห็นไหมฮะ นอนราบอ้อยล้มไปล้มมา สาเหตุนะครับมันอยู่ติดคันนาครับฝั่งนี้เป็นนาแถวนี้เขาปลูกมันนะครับ ญาติกันเนี่ยนะ มันติดคันนาครับ คันนามีอะไรมีรูหนูมีหนูครับ แล้วหนูอ่ะมันเลือกมาลงตรงบริเวณนี้ครับนี่ เป็นดงมาเลยนะครับรูเต็มทางเต็มเลยแล้วมันก็กินอ้อย กินไปยังรากอ้อยอ้อยก็ล้มเห็นไหมเนี่ยฮะ โซนนี้น่าจะพื้นที่ประมาณ อ้อยที่มันล้มเสียหายนะ น่าจะหลายร้อยโลอยู่นะครับ เนี่ยโซนเนี้ย ล้มมาเนหน้าเลยผมก็เลือกเอาตัดเราไม่สวยแล้วครับแต่ว่า ก็พอได้ตัดไปทำบุญครับผม ร้อนครับไม่ไหวแล้วใจจะคลาด <laughs> เนี่ย เละเป็นโจ๊กเลยครับหนูถล่มครับตัวนี้หนูถล่ม แต่อ้อยมันไม่ได้ตายง่ายนะ กินคนกินอะไรมันน่ะขอให้มันลำมันยังอยู่มันก็ไปต่อได้นะครับ ถึงมันจะล้มมันจะนอนน่ะมันก็อยู่ได้ของมันนะ อ้อยมันเป็นพืชที่ คุณูปการครับวิเศษครับวิเศษมาก เดี๋ยวผมจะฝึกทำน้ำอ้อยไซรัป ผมดูคลิปของไร่เติมสุขครับโอ้ผมชอบมากเลยเมื่อเช้าเนี่ย เขาก็ทำ YouTube เหมือนกันแหละครับไร่เติมสุขอะ YouTube ลองไปดูกันนะ เขาทำอ้อยไซรัปก็ทำดี น้ำมันสีอะ คือเคี่ยวเคี่ยวให้มัน ถึงขั้นไหนแล้วก็บอกว่าเอ้ย เอาไปกรอกใส่ขวด เฮ้ยสวยดีเว้ย ขายขวดละ99ไปดูนะครับ YouTube เนี่ยแหละครับไร่เติมสุข ทำพวก เกษตรนะฮะแต่ก็ มีทำอ้อยคั้นน้ำด้วยนะครับ คลิปที่ลงเมื่อเช้านะครับถ้าใครอยากได้ท่อนพันธุ์อ้อยอาเค ผมไม่เหลืออยู่2กอ แต่ถ้าอยากได้เยอะไปซื้อนู่น ไปซื้อแม่น้อยนะครับ ช่องไอ สวนสบายดีชาแนลแกนี่มีเป็นป่าเลย <laughs> แกมีเป็นไร่เลย อ่ะเดี๋ยว เอามัดที่ว่า เดี๋ยวจะเรียงเอาเนี่ยผมไปทำบุญนะครับ ทำบุญแล้วก็ อ้อยนี้อ้อยไม่สวยนะครับอ้อยลำเล็กแล้วก็โค้งไปโค้งมาเพราะมันล้ม เอาไปทำบุญแล้วก็ เหลือส่วนหนึ่งเก็บไปคั้นวันอาทิตย์ด้วยแล้วก็เดี๋ยวมันจะมาตัดใหม่ตอน วันเสาร์ตอนเย็นด้วยนะครับวันอาทิตย์มีตลาดนัดนะครับ ขอให้อย่าปิดนะ โควิดกระจายเลยครับตอนนี้โอ้โห ตลาดโพนทอง ตลาด <laughs> บางตลาดที่ผมขายดีก็ปิดแล้วโอ้ตายแล้วทีนี้ พอถึงหน้าร้อนพอจะได้ขายเอาอีกแล้วโควิดมาอีกแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้ ทำไมต้องเป็นแบบนี้เหรอ โอ้ยตาย อ้อยเราก็มีคั้น อากาศก็ร้อนพร้อมที่จะขายแต่โควิดมาตลาดปิดอีก โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงเอา <laughs> เอา นี่แหละครับมันเป็น อรรถรสของชีวิตครับ ชีวิตมันต้องมีขึ้นมีลง ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงมันไม่มีที่มันราบเรียบ ราบลื่นเสมอไปนะครับก็ต้องแบบนี้แหละครับ ผมมองไปว่ามันเป็นการท้าทายตัวเองครับ ถ้าเราอยู่รอดได้เราเลี้ยงดูครอบครัวได้เราก็ มีความสามารถอ่ะใช่ไหม เราคิดไปแบบนี้แล้วกัน เราเลี้ยงครอบครัวให้อยู่รอดได้ในสภาวะแบบนี้ก็ เราก็ไม่ธรรมดาครับ ใช่ไหม เอามาดิมา มึงจะมากี่โลกมากี่ตัวมึงมา อ่ะเดี๋ยวเลือกลำครับ เลือกไม่ใช่เลือกมัดขึ้น โอเค คลิปนี้ขอระบายครับ ระบายแบบ ไม่ใช่ระบายแล้วผมพูดความจริงนี่แหละ <laughs> ใครมีอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับบ่นมาเต็มที่นะครับ <laughs> แลกเปลี่ยนอะไรอะ เป็น <laughs> อะไรอะเขาเรียกอะไร มันจะพูดว่าอะไรดี แบบว่า มาแชร์ เรื่องราวปัญหาที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ของพวกเราชาวอ้อยคั้นน้ำกัน นะครับ หรืออาชีพอะไรก็แล้วตามครับอะไรก็แล้วแต่นะครับ โทรมาหรือแอดไลน์คุยกัน ระบายได้ครับระบายได้ โอ้ อากาศก็ร้อนใจอย่าไปร้อนตามครับมันก็ต้อง เอาง่ายๆ เอาง่ายๆเลย อะไรก็แล้วแต่ครับสภาพมันเป็นแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้โรคภัยทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เราควบคุมไม่ได้ นะครับโอกาสที่มันเสียไปเนี่ยถามว่าเสียได้ไม่เสียดายครับแต่เราไม่ตายหรอกครับ ผมไม่ตายหรอกอ๋อ คนไม่มีคนไทยคนไหนอดนอนตายข้างถนนแบบว่า อดตายนะหมายถึงว่าอดข้าวกินแล้วตายอ่ะ เนี่ยเรามีดินเรามี ประเทศไทยปลูกอะไรก็ขึ้นครับ เก็บผักเก็บหญ้ากิน ผักต้มจิ้มน้ำพริก ก็ไม่ตายหรอกครับ แต่เราอย่าไปยึดติดว่าเอ้า ชีวิตเราเคยดีแล้วทำไมมันต่ำมาแบบนี้ แล้วรับไม่ได้อันนั้น เราไปหาสร้างหนี้สร้างสินที่มันแบบรู้ทั้งรู้ว่าไม่มีโอกาสได้ใช้คืน แต่ก็หาทางออกไม่ได้บางคนแบบบางคนก็ทำอะไรเกินตัวจนแบบหาทางออกไม่ได้จน คิดสั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ อย่านะครับอย่าไปคิดสั้นอย่างนั้น ก็ทุกอย่างมีทางออกเสมอครับอย่างน้อยชีวิตนะครับ เมื่อเช้าดูข่าวโอ้โห ไอ ติดหนี้นะครับติดหนี้ แล้ว พาลูกกระโดดน้ำโอ้มันเป็นข่าวมาสักพักแล้วแต่ว่าเห็นแล้วโอ้โหแต่ว่าข่าว แตงโมมันเต่าแตงโมกบอยู่นะครับ พอดีคลิปมันเด้งมาใน YouTube ผมดูโอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอ แม่ทำไมไม่ตายคนเดียวแม่ทำไมต้องเอาลูกกระโดดลงไปตายด้วย ชีวิตคนเกิดมา แม่จะตายก็แม่ก็ตายไปดิ ถ้าแม่จะคิดสั้นแม่ยังไปเอาลูกกอดลงไปตายด้วยลูกอยากตายไหม ชีวิตเขา มีโอกาสที่จะมีชีวิตต่อ คิดสั้น สั้นไม่พอ เอาชีวิตลูก อีกไปด้วยอีกโอ้โห เด็กเขามีโอกาสได้เติบโตครับ เพราะนั้น เราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ครับอย่างผมเองเนี่ยผม ตอนนี้ผมอายุ38 39ด้วยโรคภัยด้วยสภาวะสารเคมีอะไรทุกวันนี้ผมว่ามัน ผมก็อยู่ไม่ถึง อีก40 ปีหรอกครับเอา โอ้70นี่คือโอ้60นี่ผมว่าหรูแล้วอ่ะ ผมว่าผมอยู่ถึงไม่ถึง30 ปีผมก็ตายแล้ว คิดแต่ว่าโอ้เนี่ยเราก็หาทำอะไร ทำหน้าที่ของเราให้ดี ดูแลลูกไหมมันเป็นรุ่นของเขา มันเป็น เขาก็ต้อง ใช้ชีวิตที่ ในบนโลกนี้ต่อไปนะครับ ส่วนพ่อแม่ถ้าอยากจะคิดสั้นตายตายก็ตายไปดิ จะไปพาลูกตายทำไม โอ้เห็นแล้วหมัด เห็นแล้วแบบตอนแรกสงสารนะ แต่บอกว่าดูแล้วมันเห็นแก่ตัว ตายครับตายไม่พอเอาลูกไปตายด้วย อย่ามาหลอกอย่ามาเข้าฝันผมนะ ตายไปแล้วผมนินทาได้ ตายไม่สมเกียรติคนแบบนี้ โอเคอะอาจจะสร้างหนี้สร้างสินมาเพื่อดึงดูแต่ว่า เราก็ไม่ควรที่จะ พาลูกไปอยู่ในจุดนั้นด้วยนะครับ เด็กก็มีโอกาสนะครับ ไม่ว่าแต่เด็กแหละ ผัว พาเมียไปทุกข์เมียพาผัวไปทุกข์เนี่ยอย่าไปทำครับ ถ้าเราจะทุกข์เราทุกข์คนเดียว อย่าไป โอเคแหละอาจจะเป็นคู่ชีวิตร่วมหัวจมท้ายกันแต่ว่า บางอย่างเรา อย่านำพาเข้าไปใน ไปดิ่งไปในเหวในนรกใน จุดที่ มันแย่นะครับทุกอย่างมีทางออกเสมอครับอย่าไปคิดสั้นอะไรแบบนั้นนะครับ งานเนี่ยในไทยอ่ะมีคนบอกโอ้ยมันหางานยากจัง หางานยากจัง ก็คุณเลือกงานอ่ะ งานในไทยเยอะมาก เนี่ยอย่างแถวบ้านผมเนี่ยไอเด็กล้างไอ car care หายากมากค่าแรงมันละอ่ะค่าแรงมันละอะไรอ่ะ300 มีค่าไอ้นี่ให้อีก กินข้าวด้วยอะไรเงี้ยอยู่ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายมีข้าวกินอะไรเงี้ยมันยังไม่อยู่เลยสัก300อ่ะก็คุณมันเลือกงานอ่ะ ใช่ไหม ถ้าคุณไม่เลือกงานงานในไทยมันเยอะคุณอย่าไปตั้งแง่ โห งาน บางคน อย่างผมจ้างมาลบป่าอ้อย ผมจ้างมาบอกจะให้ผมจะให้วันละ350ไม่มา กูคิดดูอ่ะ ข้าวก็เลี้ยง อยากได้เหมา อยากมาตัดแบบเหมา คือเหมามันทำไม่นานแล้วมันได้เงินเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือ พอจ้างรายวันไม่มาแล้ว คือ ก็ทุกวันเนี้ยคนมันเลือกงานอ่ะอย่าง คือชาวบ้านนี่เสียนิสัยกันหมดนะ จริงๆไม่รู้เป็นไร ไม่อยากทำแบบว่าไม่อยากทำเป็นรายวันแหละ อยากทำแบบเหมาไปเลย เหมือนพาร์ทไทม์อะไรเงี้ยทำพาร์ทไทม์เหมือนฝรั่งเนี่ยออกสไตล์ฝรั่งทำพาร์ทไทม์เสร็จคือเสร็จอะไรเงี้ยแต่ว่า คือถ้าทำเหมาอ่ะมัน แล้วตีราคาตีเงินมันมากมันได้มากกว่า ประเมินค่าที่ว่าผมจะให้มาโละป่าตัดระเบียบป่าอ้อยแปลงแรกผม ไม่ได้เงินเยอะกว่ารายวันไงเพราะรายวันบางทีจ้างมา2วันทำ2วันอย่างเงี้ย เขาได้700อย่างเงี้ย แต่เขาขอเหมา1,000อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย คือโอ้โห แหม นี่แหละเห็นไหมนี่อันนี้คือการเลือกงานการตั้งแง่แล้วจริงๆงานมันมีเยอะครับจริงงานมีเยอะอันนี้ผมยกตัวอย่าง สิ่งที่ใกล้ๆตัวผมเนี่ย คนใกล้ๆตัวเนี่ย บางคนผมจ้างมาตัดอ้อย จ้างมาตัดอ้อย ตัดไม่ถึง3ชั่วโมง ผมให้ค่าแรงเป็นแบบเป็นเต็มวันเลยเพราะผมว่าสมมติว่าตัด700โล คือพอให้ไปแล้วไม่พออีกขอเพิ่มอีกให้ซื้อเหล้าให้กินอีกเฮ้ยเอาสรุปแล้วโอ้โห ผมจะหมดค่าใช้จ่ายเป็นพันเลยเหรอต่อการทำงาน ของคุณแค่เท่าไหร่ แค่3ชั่วโมงไม่ถึง4ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย คือโอ้โหทุกวันนี้คือคนมัน อยากได้เยอะหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ว่าอากาศมันโลกมันร้อนขึ้นหรือเปล่า ความเหนื่อยความ อะไรมันนี่ขึ้นหรือเปล่านะครับ เงินมันเฟ้อค่าแรงมันต้องสูงอย่างนี้เหรอ คือทำไมคนทุกวันนี้คือ ได้อะไรที่ประมาณนึง ซึ่งมันคุ้มค่ามันยุติธรรมแต่ก็อยากจะได้ไปอีกพอมันเคยได้ที่เยอะแล้ว พอเอ้ยทำเวลาเท่านี้ได้เงินขนาดนี้สมมติทำเวลาขนาดนี้ได้เงิน700แต่มีคนไปจ้างใช้เวลามากขึ้นแต่ได้เงินน้อยกว่าไม่เริ่มไม่อยากไปแล้วถึงว่าเป็นเหมือนกันไหม สังเกตไหมครับ เริ่มเป็นเหมือนกันแล้วคนชาวบ้านเนี่ยเริ่มจะเป็นอย่างนี้กันแล้วเพราะนั้นผม ตอนนี้ผมก็นี่แหละฮะ ผมไม่ง้อนะ วันนี้ผมไม่ง้อแต่ก่อนผมจ้างตัดตั้งอะไรจ้างทำงานตรงนี้ทุกวันนี้ไม่ละ ผมทำเองดีกว่า หนักหน่อยแต่สบายใจนะครับ มันสะท้อนนะฮะ ผมว่าสื่อด้วยเรื่องของสื่อด้วยเรื่องของความขี้เกียจด้วยเรื่องของโลกสังคมปัจจุบันมันทำให้คนมันขี้เกียจขึ้นมันเลือกงานมากขึ้น ความสะดวกสบายมัน ความสะดวกสบาย ความ อะไรที่มันมาทุ่นแรงทุ่นเวลาอะไรคือมันเข้ามาในชีวิตคนเรามากมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคนก็จะ อยากจะทำงานน้อยลง ขยันน้อยลงว่านั่นเองนะฮะ ความขี้เกียจก็จะมากขึ้นการตั้งแง่ก็จะมากขึ้นคราวนี้ แต่ก่อนขยันทำกับข้าวตอนเช้าทุกวันนี้ไม่ทำเลยซื้ออย่างเดียว ซื้อ ซื้อซื้อเย็นซื้อคือไม่ทำเพราะว่าขี้เกียจทำมันมีสำเร็จเนี่ยก็ไปซื้อแกงถุงซื้อมา คือทุกวันนี้มัน เนี่ยเห็นไหมคือ ความสะดวกสบายอะไรต่างๆความทันสมัยสีวิไลมันทำให้คนเริ่มที่จะ ทำอะไรด้วยตัวเองน้อยลงแต่อยากจะได้เงินเท่าเดิมหรือมากขึ้น เนี่ยอันนี้ผม พูดให้ฟังนะครับ โอเคครับแลกเปลี่ยนทัศนะกัน หมุนปุ้ยครับวันนี้ เดี๋ยว กลับบ้านครับ อันนี้เล่าให้ฟังนะครับชีวิตจริง มีคนรอบตัวเป็นแบบนี้ไหม เพื่อนๆมีคนรอบตัวเป็นลักในลักษณะนี้ไหมครับลองสังเกตนะพฤติกรรมหรือไม่ก็ลองสังเกตพฤติกรรมของตัวเราดูถ้าเราขี้เกียจ ลงแต่เราอยากได้เงินเท่าเดิมหรือมากขึ้นเนี่ยมันผมว่าไม่ใช่แล้วเราต้องพิจารณาตัวเองนะครับลองฝึกตัวเอง ลองฝึกตัวเองครับลองฝึกตัวเอง อย่าไปปล่อยใจไปกับกระแสโลกครับ ทบทวนตั้งสติแล้วก็ ลอง คิดดูดีว่าเฮ้ย ชีวิตที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยมัน ชีวิตที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มัน ทำแล้วมันได้อะไร บางคน มันเลือกบางทีโอกาสแต่ละคนมันไม่เท่ากันนี่ฮะโอกาสแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ว่าเราผมอยากให้ลองคิดดูว่าเฮ้ย ตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปนะครับตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปแล้วก็ เห็นแก่ตัวให้น้อยลง นะครับแล้วก็ มองโอกาสที่จะได้มีรายได้ ให้มากขึ้นแล้วก็ลดทิฐิลดที่ว่าการเลือกงานการอะไรต่างๆเนี่ยอะไรที่เป็นจ็อบอะไรที่เป็นงานเนี่ยทำไปครับ ขอให้มันสุจริตก็พอ มีคนจ้างผมให้ไปทำความสะอาดบ้านผมก็ไป ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ แกเป็นวิศวกรนะ แกทำงานเป็นวิศวกรคุมงานสายงานก่อสร้าง เชื่อไหมวันหยุดเป็นวันอาทิตย์ของแก แกไปรับจ็อบทำความสะอาดบ้านคนน่ะ โอ้โห แล้วเขาก็จ้างเป็นหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคนเราอ่ะมันอยู่ที่ทัศนคติมุมมอง นะครับอย่าไปเลือกงานครับงานมันมีเยอะแยะ โอเคนะครับคลิปนี้ นะก็เสวนานะถือว่าเสวนา สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ กับ โลกปัจจุบันสังคมปัจจุบัน สังคมที่มีคนขี้เกียจ <laughs> โอเคนะครับตัดอ้อยเรียบร้อยนะครับผมก็จะไป กลับไปอาบน้ำนะครับแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจัดการเคลียร์ คั้นน้ำ เมื่อเช้าคั้นไปแล้วให้บ้านข้างๆไปงานแต่งนะเดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวไปคั้นให้บ้านงานทำบุญแจกข้าวบ้างนะครับ วันนี้ทำบุญครับทำบุญเนี่ยผมมีความสุขเนี่ยผมทำแล้วผมมีความสุขนะ ครับมันจะไม่ใช่ตัวเงินมันไม่ได้มีความสุขว่าเงินมันต้องเข้ากระเป๋านี่แต่ว่าเห็นไหมเนี่ยผมได้ความสุขแล้ว นะครับได้ มิตรภาพกับเพื่อนบ้าน ได้ บุญผมไม่รู้มันมีจริงไหมแต่ว่าสิ่งที่ผมได้อะก็คือผมได้มิตรภาพจากเพื่อนบ้าน นะครับ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันไปนะครับผมว่ามันเป็น สังคมมันจะน่าอยู่นะครับนะฮะ ทำดีนะการทำดีมันไม่ได้หมายว่าทำดีแล้วได้ดีฮะคือทำดีอ่ะมันก็ดีอะฮะ คือเราทำดีมันก็ดีไงก็เราทำดีอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ดีอย่างเช่นว่าผมทำบุญเนี่ย แล้วอีก3 วันผมถูกหวยมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหมายว่าผมทำดีอ่ะก็คือได้รอยยิ้มได้มิตรภาพจากเพื่อนบ้านกลับมาทำดีมันก็ดี นะครับ ทำชั่วมันก็ชั่วทำเลวมันก็เลว นะครับแต่บางคนทำเลวแต่กลับรวย เอาอันนี้ไม่ว่ากันก็แล้วแต่นะอันนี้อยู่ที่ทัศนคติคดโกง การพนันฉ้อโกงคนอื่นแต่รวยเฮ้ยทำไมมันรวยจังอย่า ทำให้คนอื่นอยากรวยบ้างอันนี้คือเราสติเราหลุดแล้วนะครับ วันคิดดีๆฮะ ทำดีมันก็ดีครับเชื่อผมทำดีมันก็ดี ทำชั่วมันก็ชั่วแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าทำดีได้ดีอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปหวังผล ทำอะไรก็อย่าไปหวังผลนะครับ มานะอุตสาหะอดทนมีน้ำใจ นะครับ ไม่ผิดกฎหมายโอ้จบแล้วครับแค่นี้ นะครับ ไม่ขี้อาย นะครับ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับพี่โมยาวนานมากโหเหนื่อยจริงๆตัดอ้อยไม่เหนื่อยเท่านี้นะครับจริงๆนะครับ